เราเป็นพุทธบริษัทก็ต้องเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน อย่าให้เป็นคนโง่เขลางมงายอย่าให้หลับอยู่ด้วยความโง่เขลา อย่าให้ซบเซาอยู่ด้วยไอ้ความทุกข์ ขอให้สนใจที่จะเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน และพยายามทำอยู่เสมอรักษาไว้ ให้ดีที่สุดให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้ามาอย่างนั้นแล้วมันเสียความหมายของความเป็นพุทธบริษัท คำว่าพุทธะมันแปลว่ารู้ว่าตื่นว่าเบิกบาน คำว่าไสยะไสยะนั่นแปลว่าหลับ ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนหลับ พุทธศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนตื่น หลับคือมันไม่รู้อะไรตามที่เป็นจริงมันเหมือนกับคนหลับ ก็ทำไปอย่างงมงายอย่างงมงายอย่างเป็นพิธีรีตองเป็นเรื่องงมงาย เป็นเรื่องไม่มีเหตุผล เป็นเรื่องคิดแต่จะพึ่งสิ่งอื่นนอกจากตน มันไม่มีหลักว่าตนจะเป็นที่พึ่งแก่ตน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าไสยศาสตร์ศาสตร์ของคนหลับ ก็เป็นพิธีรีตองไปทั้งนั้น แต่ก็พูดอย่างหนึ่งมันก็ว่ายังจะดีกว่าไม่มีอะไรเสียเลย แต่แล้วมันก็เป็นลูกอ่อน ต้องรู้จักโต ลูกอ่อนนั้นมันต้องรู้จักโตคนปัญญาอ่อนนั้นต้องค่อยๆกลายเป็นคนปัญญากล้าแข็ง อย่าเป็นคนปัญญาอ่อนต้องถือไสยศาสตร์อยู่ตลอดไปเลย แม้ว่าเราเกิดมาเป็นลูกเด็กๆเรายังไม่รู้เราก็ต้องเชื่ออย่างไสยศาสตร์นับถือสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งไม่มีเหตุผล ตามภาษาที่เขานับถือกันมา แต่ขั้นเราโตขึ้นมาอย่างนี้มารับนับถือพระพุทธศาสนาอย่างนี้ก็ต้องตื่นจากหลับคือกิเลส ก็สละไอ้สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ ไปเสียมาถือเอาพุทธศาสตร์ ให้ไสยศาสตร์เป็นมรดกสำหรับคนปัญญาอ่อนใครปัญญาอ่อนมันก็เอาไสยศาสตร์ไปก็แล้วกัน ใครปัญญากล้าแข็งพอตัวแล้วก็ถือพุทธศาสตร์ไม่ต้องถือไสยศาสตร์ อย่างนี้จึงจะเรียกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ คือถือสิ่งที่เป็นที่พึ่งได้จริงพระพุทธเจ้านั่นน่ะท่านสอนเรื่องหน้าที่เราทำหน้าที่ หน้าที่นั่นแหละเป็นที่พึ่ง นี่ขอให้ดูให้ดีๆขอให้ดูให้ดีๆ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบหน้าที่ แล้วก็นำมาสอนพระองค์ทำหน้าที่ของพระองค์เสร็จแล้วก็สอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามให้รอดตัวได้ด้วยนี่พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ พระธรรมก็คือตัวหน้าที่ที่ทรงค้นพบและนำมาสอน อยู่ในรูปของปริยัติคือสิ่งต้องศึกษาเล่าเรียนท่องบนก็มีอยู่ในรูปของการปฏิบัติอยู่กายวาจาใจก็มี อยู่ที่ในรูปของการของผลของการปฏิบัติได้รับความสุขสงบเย็นเป็นมรรคผลนิพพานอยู่อย่างนี้ก็มี อันนี้เรียกว่าพระธรรมคือหน้าที่ ทีนี้พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จพระธรรมไม่เป็นหมัน ถ้าใคร ถ้าไม่มีใครปฏิบัติหน้าที่พระธรรมก็เป็นหมันคือไม่ได้ประโยชน์อะไร ต่อเมื่อมีผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ปฏิบัติก็ได้รับประโยชน์พระสงฆ์ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ได้รับประโยชน์แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้บุคคลอื่นปฏิบัติตามสอนกันมาสืบกันมาช่วยเหลือกันมา ให้ได้ปฏิบัติรับผลของหน้าที่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ล้วนแต่เป็นเรื่องของหน้าที่ทั้งนั้น ขอให้เข้าใจดีๆเรา จะไม่มีความทุกข์ จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี้ เราจะต้องเคารพสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ ท่านทั้งหลายบางคนอาจจะยังไม่รู้รู้แต่ว่าเราเคารพพระพุทธเจ้า แล้วก็ไม่รู้ว่าเหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปมีอะไรอีก เหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปก็มีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ สิ่งนั้นคือพระธรรมหรือหน้าที่ ในความหมายที่เรียกว่าหน้าที่ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆ ท่านมีปริวิตกขึ้นในใจว่าต่อไปนี้จะเคารพใคร ในที่สุดท่านก็ค้นพบว่าโอ้เคารพธรรมะธรรมะธรรมะคือหน้าที่ คือสิ่งที่ได้ตรัสรู้นั่นแหละ <laughs> คือหน้าที่ และสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะหน้าที่คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติประดับทุกข์ได้นั่นคือหน้าที่ ตถาคตก็เคารพหน้าที่แล้วก็ประกาศก้องออกไปว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพ ธรรมะคือหน้าที่ ทั้งในอดีตอนาคตปัจจุบัน นี่ดูดีว่าเหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปยังมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคารพ แต่เราไม่ค่อยจะรู้จักสิ่งนั้นไม่ค่อยจะรู้จักสิ่งนั้นเคารพอยู่แค่พระพุทธเจ้าก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่ จงดูพระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่เหลือประมาณ หน้าที่ของท่านเช่นวันหนึ่งวันหนึ่งรอบวงวันหนึ่งคืนหนึ่ง เช้าไอ้ก่อนสว่างนะก่อนสว่างนะ ท่านใคร่ครวญว่า วันนี้จะไปทางไหน จะไปโปรดสัตว์ทางไหน เขาได้สังเกตเห็นอยู่ตลอดวันทั่วๆไปว่ามันที่นั่นมีนี่ที่นี่มีนั่น วันนี้เหมาะสมที่จะไปโปรดสัตว์ทางไหน คือไปโปรดสัตว์จริงๆแต่ว่าไปในนามของการบิณฑบาตไปบิณฑบาต แต่ไปในทางนั้น เพื่อได้พบกับคนที่ต้องการจะพบและจะสอน การไปบิณฑบาตนั่นเป็นหนทางที่ได้พบกับคนที่จะสอนเป็นชาวนาก็มีเป็น เศรษฐีข้าราชการราชามหากษัตริย์ก็มีแม้ที่สุดแต่ว่าเดรัจฉีอื่นที่เป็นข้าศึกกันก็มีพระพุทธเจ้าก็ยังเสด็จผ่านไป ให้เกิดการพบปะสนทนาหารือสั่งสอน นี่ท่านต้องนึกว่าวันนี้จะไปที่ไหน พอสว่างขึ้นมาท่านก็เสด็จไปที่นั่นในฐานะไปบิณฑบาต ได้พบเจ้าของบ้านได้ขึ้นไปนั่งในเรือนเจ้าของบ้านได้ฉันอาหาร ได้สนทนาได้พูดจากันจนเป็นเรื่องเป็นราวสำเร็จประโยชน์ บางทีไปโปรดชาวนาที่กำลังไถนาอยู่ก็มี นี่เรียกว่าไปโปรดสัตว์แท้ๆไม่ใช่แต่เรามันเข้าใจผิดเข้าใจไปว่าไปโปรดสัตว์นั่นคือไปบิณฑบาต ที่จริงไปบิณฑบาตนั่นเพื่อเป็นโอกาสให้ได้โปรดสัตว์ ท่านจึงไปโปรดสัตว์ตามที่ท่านนึกค้นคิดหา ว่าจะแต่ก่อนสว่างนึกว่าวันนี้จะไปที่ไหนแล้วก็พอสว่างก็ไป บางทีจนสายจนเที่ยงจะได้กลับวัด ตอนเที่ยงนะพักผ่อนเพราะแดดร้อนเพราะนี้ก็เป็นธรรมดา พอตอนบ่ายตอนเย็นก็สอนประชาชนที่ไปที่วัด ประชาชนหรือคนใครก็ตามที่ไปที่วัดนะท่านก็สอนไม่เห็นแก่พักผ่อน พอค่ำลงก็สอนภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด พอดึกเข้าก็สอนเทวดาก็เรียกว่าแก้ปัญหาเทวดา เทวดานี่คือพวกพระราชามหากษัตริย์โดยสมมติว่าเป็นสมมติเทพหรือเทวดาที่ลงมาจากสวรรค์โดยตรงเป็นอุปปัตติเทพก็ตามเถอะ ก็มาเวลาดึกถึงนั้นมันเป็นธรรมเนียมอย่างนั้น